ไว้ไว้พระเจ้าช่วยกล้วยยังไม่ได้ทอดลืมไปเลยว่าต้องไปลงทะเบียนเรียนวิชา MBMG513 Gene Expression and Application เพราะฉันนั้นอยากรู้จักการเตรียม cDNA การทำ Genomic DNA Library การสร้างโปรตีนโดยอาศัยเซลล์แบคทีเรีย เซลล์พืชและเซลล์สัตว์เป็นเจ้าบ้านการพัฒนา DNA Marker การวิเคราะห์ จีโนมิก DNA และเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ Next Generation Sequencing ฉันต้องรีบลงทะเบียนแล้วล่ะสำหรับบุคคลภายนอกที่สนใจก็สามารถติดต่ออาจารย์กุศล ภูธนกิจได้ที่ kusol.poo@mahidol.ac.th เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ
Ooh.